สเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญเกเตอนุตตเร อากาสมิงดานังดาตตังอาคังปุญญังปวัตติ อาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมะธรรมหิโต เดวะภูโตมนุสโสวา กัปปันโตปโมทติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพมังคลังราคันสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
คือแดดร้อน
กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ
อืม
นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เอ้าหมู่จักไปนั่งอยู่มุมใดน้อบัดนี้เนาะ อ้าวหลงหมู่อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ อืม เอ้าหมู่อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ คนหลายโพดอยู่ไหนเนาะเพื่อนเนาะ หลงทางกันกับเพื่อน ถอดรองเท้าไว้ใส่ละบัดนี้ หารองเท้าก่อน เห็นละ อ้าวเพื่อนจ้าเพื่อนอยู่ไหนเนาะ หลงกันกับหมู่หาบ่เห็น <laughs> เดินหาเพื่อนอยู่ที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไหนจ้า คนหลายโพดหายกัน นั่งมุมไหนวะ โอ้เห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยหาเฮ้ย นั่งอยู่ข้างในนน
ก็เลยไปนั่งฟังทางนั้นคนหลายตรง
เฮานั่งแดดร้อนจนอันนี้ คนหนีไปเบิดแล้วบัดนี้ เพิ่นเดินไปในนู้นมั้ง ตามหาอยู่ <laughs> มันนั่งอยู่ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วไปนั่งอยู่พุ่น รับศีลรับพรอยู่นอกพุ่น บ่เห็น ไปเลยป่ะนี่ เออ อันนี้วัดตาป่าบ้านตาดนะคะ ทุกคนวัดป่าบ้านตาด วันพระคนจะเยอะมาก อันนี้ข้างนอกนะ ข้างในต้องเดินเข้าไปโน่น อันนี้อยู่ด้านนอกวัดป่านะคะ ทุกคน วัดป่าบ้านตาด พระเพิ่นจะมาฉันข้าวอยู่นี่เนาะ พระฉันข้าวอยู่โน่น นั่งเป็นแถวอยู่ทางโน้น โอเคนะคะ เอาพอหอมปากหอมคอ ไลฟ์ให้ดู เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากมาก อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ เขาหาเอาขนมแจกแจก คนอยู่ในวัด คนที่มาทำบุญของมันเยอะ เขาก็เอาหาเอาแจกแม่แม่ออกที่มา คน <laughs> นนได้คนละตะกร้าสองตะกร้า โอเคนะคะแม่น้อยขอลงไลฟ์ก่อนขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เอา พอหอมปากหอมคอค่ะ ขอบคุณค่ะ